สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้าส้มตำมื้อนี้ มีหูหมูย่างอีกคือเก่าจ้ะ มื้อนั่นแซ่บติดใจ <laughs> ก็เลยย่างซะมื้อนี้สองหู กินหูเดียวบ่ได้มันบ่อิ่ม กินหูเดียวเดี๋ยวก็สิว่า มีหูเดียว กินหูไว้หูบ่ได้เด้ต้องกินทั้งสองหู มันจั่งสิเกินกัน มันตำบักหุ่ง ผัดหมี่จ้ะ ผัดหมี่ เบิ่งหูหมูพี่น้อง มันใกล้สิให้มั่ง นี่จ้า แล้วเราจะตำบักหุ่งก็สิมีผัดหมี่จ้า อันนี้ก็สิแม่นผัก อันนี้ก็จะเป็นหูหมู ไก่ยังบ่ทันได้สับจ้ะ เดี๋ยวสับก่อน มาจ้า กินนำกัน